สวัสดีครับ วันนี้นานๆเจอกันทีนะครับ ไม่ได้อัดคลิปมาหลายเดือนแล้ว วันนี้มีเครื่อง Printer Brother นะครับ รุ่น HL อะไรอะ L2365DW มา อาการคือปริ้นแล้วลูกค้าแจ้งว่าสีมันซีดนะฮะ จากที่ตรวจเช็คดูแล้วตัวนี้คืออาการ drum นะครับ drum หมด ดูสีขาว เหลืองเลย ปกติ drum ต้องเป็นหลอดๆดำๆนะครับ อันนี้คือมาเหลืองเลย น่าจะเป็นอาการ drum หมด แล้วก็ตรวจเช็คดูแล้ว part drum คือ หมด 0%นะฮะ ผมเลยทำการเปลี่ยน drum นะฮะ drum รุ่นนี้เป็นรุ่น นี่ นี่นะครับ DR2355 โอเค ดูตัว drum นะครับ เห็นไหม drum ใหม่ๆ จะเป็นหลอดดำๆเนี่ยเทียบดูกับของเก่า ชัดเจนเลย <laughs> โอเค เวลาเปลี่ยนนะครับ ง่ายๆ คือเราเอาตัว drum อันใหม่มาเลย รุ่นนี้จะเป็นรุ่น DR2355 นะครับ ตลับหมึกก็จะเป็นเบอร์ 2380 หรือ 2360 นะ ใส่เข้าไป นะครับ ให้ลงล็อก แล้วใส่ drum เข้าไป ปึ๊บ ลงล็อกเรียบร้อย วิธีเปลี่ยนคือกดโอเคหนึ่งครั้ง นะครับ วิธีกด เปลี่ยนกด นะครับ กดโอเคค้างไว้นะครับ มันจะขึ้นเป็น drum unit นะฮะ แล้วเราใช้ลูกศรนะครับ เลื่อนขึ้น โอเค กดโอเคอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นตัวขึ้นมาให้เรากดว่า reset หรือ exit นะครับ เราก็กดลูกศรเลย จะเป็น reset นะครับ ก็จะเป็น accept นะครับ ตัวเครื่องก็จะบอกให้เรา cover it ปิดให้ปิดฝานะฮะ ก็ปิดไป แล้วรอการ warm เครื่อง reboot ตัว reset drum ใหม่ พร้อม ready คือพร้อมนะครับ เรียบร้อย นะฮะ เดี๋ยวเรามาลอง test print กันดู นะครับ โอเค print setting print test รอดู มันจะปริ้นออกมาทั้งหมด 3 แผ่นนะครับ ที่จะเป็นการ test ออกมา เป็นการ printer setting โอเคเรามาดูกันแผ่นแรกจะเป็นการบอกเกี่ยวกับ น่าจะเป็นตัวฟังก์ชัน serial number อะไรของเครื่องประมาณนี้มาดูแผ่นที่2นะครับหลังจากเรารีเซ็ตเสร็จแล้วนะ ตัวเครื่องก็จะแจ้งแล้วว่าหมึกมันจะมีเหลือเท่าไหร่นะครับก็นี้เหลือประมาณสัก 30% มั้ง แล้วก็ drum อันนี้คือ drum ที่เรารีเซ็ตแล้วนะจะเป็น 100% เรียบร้อย คือวิธีการรีเซ็ต drum นะครับของเครื่อง Brother HL-L2365DW นะครับ ครับนานๆจะเจอกันทีนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะมากทำไม่ทัน อันไหนที่เป็นคลิปง่ายๆหรือว่าทำง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะอัพมาลงให้ดูเรื่อยๆแต่ละเครื่องแต่ละรุ่นนะครับแตกต่างกันไปถ้าเป็นตัวไหนยากๆนี่ใช้เวลาหาอะไรมันจะทำคลิปได้ไม่ต่อเนื่อง นะครับวันนี้ เท่านี้ก่อนนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ